ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องชนกภร ff ทุกคนทุกท่าน สวัสดีคนเก่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ค่ะ แอดต้องขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรก ที่แอดทำเป็นคลิปบรรยายข้อมูลด้วยหน้าและเสียงพูดของแอด ที่ผ่านมาหลายๆคลิป มีแต่ข้อมูลและเสียงดนตรีประกอบเนาะค่ะ บางคนบางท่าน ก็อาจจะบ่เข้าใจ และผู้พิการทางสายตาบ่สามารถมองเห็นตัวเลขและข้อมูลภาพได้ แอดเลยจะทำคลิป มีทั้งบรรยายข้อมูลภาพให้ได้ฟัง จะได้เข้าถึงผู้ฟังทุกคนได้ค่ะ ถ้าแอดพูดผิดประการใดแอดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนไปรับชมข้อมูลภาพปกสลากงวดใหม่ แอดมีคำเตือนทางช่องแก่ผู้ดูผู้ฟังทุกทุกท่านด้วยค่ะ ทางช่องจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมข้อมูลคลิปได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นมาเบิ่งข้อมูลเก่าเนาะจ้ะเนาะ ศาลพ่อตาหินช้าง เข้าสามสองล่างตรงๆเนาะค่ะเนาะ และต่อไปตรงกรอบนี่ก็เข้าอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เลขสองมาสามสองล่าง ส่วนเลขสี่มาบนศูนย์สี่สี่ค่ะ ต่อไปเป็นปกฉลากงวดใหม่ วันลอยกระทง ค่ะ ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันลอยกระทงเป็นเทศกาลของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทย ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทคติไทย ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคาซึ่งเป็นเทวดาในคติฮินดู แต่เทศกาลนี้มีร่องรอยหลักฐานย้อนไปถึงจีนและอินเดียโบราณ ค่ะ หนึ่งห้า ไม่แน่ค่ะ งวดนี้ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง คำว่าลอยหมายถึงอยู่บนผิวน้ำ ส่วนกระทงมีหลายความหมายคือภาชนะ เย็บด้วยใบตองหรือใบไม้ที่สามารถลอยบนน้ำได้ กระทงภาษาจีนเก่าหมายถึง ชนะพิธีกรรมหรือโคมไฟ วัน แอดตีเป็นเลขหนึ่งเนาะค่ะ ลอย แอดตีเป็นเลขศูนย์ กระทง แอดตีเป็นเลขเก้ากับเลขศูนย์ ไผตีเป็นเลขใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ต่อไป มีผู้หญิงหนึ่งคน หนึ่ง เลขหนึ่งหรือเลขสี่ กระทงมีทั้งหมดสี่กระทง กระทงลอยน้ำมีสามกระทง กระทงที่ยังไม่ลอยมีหนึ่งกระทง กระทงสีชมพูมีสอง กระทงสีเขียวมีสอง รูปพระจันทร์แอดตีเป็นเลขศูนย์เนาะค่ะ ค่ะ ที่แอดเห็นเด่นก็คือเป็นเลขหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงหนึ่งคน กระทงที่ยังไม่ลอยหนึ่งกระทง กระทงที่ลอยน้ำแล้วมีอยู่สามกระทง แอดให้เด่นหนึ่งสาม สามหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนภาพนี้แอดเห็น ตรงนี้แอดเห็นเลขลักษณะคล้ายๆเลขหนึ่งสี่ ตัวเล็กๆ ใครเห็นจังใดก็คอมเมนต์ได้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ ตรงหัวของผู้หญิง แอดเห็นเป็นเลขแปดเนาะ คล้ายๆเลขแปด ส่วนผมด้านล่างสองข้าง คล้ายเลขห้ากับเลขหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง บ่แน่เนาะจ้ะเนาะ แปดห้าหนึ่ง สามตัว ค่ะ ส่วนกรอบนี้เนาะค่ะ ภาพสองภาพนี้ ตัวเลขจะบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ สี่สามหนึ่งหนึ่ง อีกภาพ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ระวังกรอบนี้นะคะ อาจมาสองตัวค่ะ หรือสามตัว ค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลปกการกุศลงวดที่ผ่านมาค่ะ ข้อมูลเดียวกันติดต่อกันสี่งวดแล้วค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมออกหกหกห้า งวดวันที่สิบหกกันยายนออกหกหกสอง งวดวันที่สิบหกตุลาคมออกศูนย์ศูนย์ล่าง และงวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาออกศูนย์สี่สี่ แอดสังเกตเห็นมีแต่เลขเบิ้ลเลยค่ะ เบิ้ลหน้าและเบิ้ลหลังระวังงวดต่อไปด้วยค่ะ กรอบนี้ก็มาอีกเช่นเคยค่ะ เลขสองมาสองตัวล่าง สามสอง ส่วนเลขสี่มาศูนย์สี่สี่ ค่ะ ต่อไปมาดูปกฉลากการกุศลงวดใหม่ค่ะ สลากการกุศลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการสลากการกุศลเพื่อพัฒนาด้านการสาธารณสุขและด้านการศึกษา ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนโครงการสลากมี สิบเอ็ด โครงการวงเงินรวม แปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท คณะรัฐมนตรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จัดตั้งคณะรัฐมนตรีมีได้ไม่เกิน สามสิบห้า คน ถ้ารวมนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งคน จะเป็นทั้งหมด สามสิบหก คน ค่ะ ข้อมูลปกการกุศลก็เหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ สี่งวดแล้ว งวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้า ข้อมูลก็เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ถ้าตัวเลขตกหล่น หรือข้อมูลไม่ตรงยังไง แอดต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปไปเบิ่งรายละเอียดในภาพกันจ้ะ ในภาพมีแพทย์กำลังผ่าตัดสี่คนเนาะจ้ะเนาะ มีหมออยู่ด้านหน้าสองคน มีหมอใส่เสื้อสีขาวสองคน แล้วก็มีหมอใส่เสื้อสีเขียวกำลังผ่าตัดอยู่สี่คน มีคนใส่เสื้อสีเหลืองหนึ่งคน ใส่เสื้อสีฟ้าหนึ่งคน มีคนไข้หนึ่งคน แพทย์ หมอ แอดตีเป็นเลขแปดเนาะค่ะ มีคนทั้งหมดแปดคน ไผตีเป็นเลขใดกะพิจารณานำกันเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปส่องตัวเลขในภาพกันเนาะค่ะ ภาพนี้ แอดเห็นเลขแปด คล้ายๆลักษณะเลขแปด ส่วนอีกมุมหนึ่ง คล้ายๆหนึ่งสี่ หรือเจ็ดสี่ แปดหนึ่งสี่ หรือแปดเจ็ดสี่ แอดตีเป็นชุดสามตัวเนาะ ค่ะ ส่วนตรงนี้เนาะจ้าเนาะ แอดเห็นคล้ายๆลักษณะเหมือนเลขสี่ เด่นเลขสี่มากๆเลยงวดนี้ ค่ะ เช่นเคยกรอบนี้ ระวังเลขกรอบนี้ชอบมาหนึ่งตัวหรือสองตัว สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ท้ายคลิปเรามาสรุปตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวเด่น แอดให้เด่นเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่ ส่วนตัวรอง แอดให้เลขสาม ต่อไปเลขจับคู่เนาะจ้ะเนาะ แอดจับคู่ให้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า สามหนึ่ง สามเก้า สี่เก้า และตัวเด่นแอดให้ สี่หนึ่ง ตัวเด่นสุดค่ะ ส่วนชุดสามตัวมี เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง สองสามหนึ่ง สองสามเก้า แปดสี่เก้า แล้วก็ ตัวเด่นชุดสามตัวสุด แอดให้ แปดสี่หนึ่งค่ะ ตัวเด่นสุดเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ผิดพลาดประการใดแอดต้องขอกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แอดต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปด้วยดีเสมอมา ถ้ามีข้อสงสัยประการใด คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แสดงความคิดเห็นวิเคราะห์ตัวเลขใต้คลิปได้ค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ สวัสดีค่ะ